เพื่อนๆ วันนี้สุรีก็พาเพื่อนๆ มาใส่ปุ๋ยเผือกครับเพื่อนๆ ปุ๋ยเผือกนะครับเนาะ โอ้ย ร้อนพอสมควรครับเพื่อนๆ อยู่ต่างประเทศนี่ทำทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ สุรีนี่ ขยันและอดทนจริงๆ ครับเพื่อนๆ มาขุดทองเด้อพี่น้อง สุรีมาขุดทองวันนี้ <laughs> ครับผมเพื่อนๆ นี่ครับผมเผือก เป็นเผือกน้ำนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็พอปลูกได้สัก 2 เดือนหรือเดือนกว่าๆ นะครับเพื่อนๆ เผือกจะโตแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆ เผือกก็จะโตแล้วครับเพื่อนๆ ทุกคน ประมาณนี้เลย พอเผือกโตแล้วครับเพื่อนๆ พอเผือกโตแล้วก็เขาจะเปิดน้ำทิ้งให้หมดครับเพื่อนๆ เพื่อใส่ปุ๋ย เพื่อนๆ เห็นปุ๋ยไหมครับผม ด้านล่างเนี่ยจะปุ๋ยสีขาว ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ก็อาจจะส่งเสียงดังมั่งเพื่อนๆ เพราะว่าที่สุรีอยู่นี่เป็น เขาจุดไล่นกกันปุ้งปังปุ้งปังนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผม ได้อรรถรสในการรับชมคลิปนะครับเนาะ เพื่อนๆ นี่ครับผม เผือกต่างประเทศนะครับเพื่อนๆ เผือกน้ำ ถ้าเกิดเก็บเกี่ยว 1 ปีเก็บเกี่ยว หรือ 8 เดือนเก็บเกี่ยวนี่แล้วแต่เผือกนะครับเนาะ แล้วแต่เล้าปั่น เล้าปั่นนี่คือใคร เล้าปั่นนี่คือเจ้าของเผือกครับเพื่อนๆ หัวละกิโลครับเพื่อนๆ หัวละกิโลก็กิโลนึงก็หลายเหรียญอยู่ครับเพื่อนๆ เพราะที่นี่ใช้เป็นเงินเหรียญนะครับเนาะ เป็นดอลลาร์ ดอลลาร์ไต้หวันครับเพื่อนๆ นี่นะครับเนาะ เยอะมากครับผม แปลงนี้ก็สุรีก็มาปลูกกันไว้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ เปิดน้ำทิ้งไว้แล้ว เล้าปั่นหรือเจ้าของสวนเขาเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วครับเพื่อนๆ เขาเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็สุรีก็จะมาใส่ปุ๋ยกันครับเนาะ ครับผม ครับผม ก็อยู่ต่างประเทศนี่ก็สุรีก็ทำหลากหลายนะครับเนาะ ทั้งงานประจำแล้วก็งานสวนครับผม เพราะว่าสุรีนั่งเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาครับเพื่อนๆ มาหาขุดทองเด้อพี่น้อง มาหาขุดทองนะ คนเฒ่าบอกว่าไอ้สุรีมันไปขุดทองเหมือนกัน <laughs> ครับผม นี่ครับผม อาจจะส่งเสียงดังมากขออภัยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจุดไล่นกนะครับเนาะ นี่ครับผมเผือก เป็นนาเผือกเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็พอปลูกเผือกได้ประมาณสักเดือนครึ่งหรือ 2 เดือนก็จะเปิดน้ำทิ้งครับเพื่อนๆ เอาน้ำออกให้หมดครับผม แล้วก็เขาจะหว่านปุ๋ยลงไปครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นปุ๋ยไหมครับผม เม็ดขาวๆ เต็ม นี่แหละครับผมวิธีการปลูกเผือกน้ำ พอได้สักเดือน 2 เดือน 3 เดือน พอนั้นเขาก็จะเปิดน้ำใส่เลี้ยงไว้อีกครับผม พอเผือกได้รับปุ๋ย ได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็ จากนั้นนะครับเนาะ จะเปิดน้ำใส่ เขาเรียกว่าเผือกน้ำครับเพื่อนๆ แช่น้ำไว้ครับเพื่อนๆ พอเผือกลงหัว พอเผือกลงหัวเขาจะเปิดน้ำทิ้งอีกทีนะครับเนาะ เขาเอิ้นเผือกน้ำนะครับเพื่อนๆ ต้นไม่สูงมากครับเพื่อนๆ ต้นสูงประมาณหนึ่ง แค่เคียงเอวนะครับเพื่อนๆ สูงสุดเคียงเอวประมาณเมตรหนึ่งครับเพื่อน จากพื้นดินนะครับ ครับผม นาเผือกน้ำต่างประเทศครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ FC ด้วยครับผม สุรีครับ กับนาเผือกน้ำต่างประเทศครับผม